เอิงเอิงเอิงเจ้าเอิงเอิงเอิงเจ้าเอิงเอ้ย เอาเฮลเฮล มาวันนี้ชุมชนบ้านแหลมขอต้อนรับ DrSomchaiVที่แวะมาที่นี่ บ้านแหลมเป็นวิสาหกิจชุมชนด้านการท่องเที่ยว ขอบคุณที่มาเที่ยวมาแวะบ้านฉัน บ้านฉันเป็นชาวนาลงแขกกันมาตั้งแต่โบราณ จำได้นะใครช่วยเกี่ยวอีกประเดี๋ยวก็มาช่วยฉัน ไม่ต้องจ้างด้วยเงินด้วยทองตอบแทนพี่น้องไปด้วยอาหาร ชูชีต้มยำแกงไก่แกงหมูน้ำพริกปลาทูแกงปลาแกงล้าน โอเคทุกท่าน อันนี้ผมขออนุญาตนะ อันนี้เพลงเกี่ยวข้าวแล้ว นี่ผมจะมารู้จักนี่เลยสมาชิกบ้านแหลม บ้านแหลมเกิดขึ้นได้นี่เลยครับ นี่เลยคุณแม่โสภาพันธุพจน์ป๊อบเบอร์ อาหารอร่อยของแม่คือ น้ำพริก
ใบหน้า
โบราณ
น้ำพริกไปนา
โบราณโบราณแล้วไปนาก็ได้
เวลา ไปนาก็ได้นี่ อายุอะไรครับ
82
มีลูกกี่คน
9ค่ะ
สามี
โอ้ย
คนเดียว <laughs> ทุกคนอาจารย์รู้คำตอบนะ แม่บอกหน้าปั๊บเฮ้ยคนเดียวเว้ยเฮ้ย บ้านแหลมนะการสังคมเราเนี่ยอยู่กันได้เพราะเป็นครอบครัวนี่เลยพี่สาวผม
ค่ะ
รัตนาพันธุ นี่อันนี้เป็นลูกคนที่อะไร
พันธุนะคะคนที่สามจ้า
คนที่สามนี่ ชุมชนเข้มแข็งได้ไม่ใช่แค่ครอบครัวเรานี่คนภายนอก คนภายนอก กลายเป็นคนภายในนี่บ้านแหลมจดเป็นวิสาหกิจชุมชน อันนี้คือเลขากลุ่มเนาะเรื่องเงินเรื่องทองงุบงิบคนนี้เลยครับผมชัดเจน เสียงเพลงที่มาได้นี่เลยครับประธานที่ปรึกษากลุ่มเราคุณพิเพลินกาละวาย
สวัสดีจ้า
เจ็บไข้ได้ป่วยรปภอปพลสมยหลตลมห รับหมดเลยนี่มานี่เลยกันนะครับผมนี่แล้วความชุมชนที่เข้มแข็งขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องมีการแบบ มีการยอมรับจากภายนอกด้วยนี่เลยครับประธานวิสาหกิจชุมชนบ้านแหลมนี่คุณไม้คุณพงธรทับทิมทองนี่นะเมื่อกี้ก็ที่นี่เขาอร่อยอะไรอร่อยครับดร
ก๋วยเตี๋ยว
อะไรอร่อยครับก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยนี่แล้วนี่เลยนี่ ประธานวิสาหกิจชุมชน หมอนวด มีหมอนวดดูเอวหมอนวดสิ
เอวพุงออกพี่
พุงออกเด้ เป็นหมอนวด
กล้ามเป็นนี่เลยนวด
หมอนวดบางครั้งก็เป็นหมอบางครั้งก็เป็นปลา ปลาร้อง
ปลาอะไร
ปลารู้ไหมปลาม้า นี่เมื่อกี้นี้เป็น gen อย่างเงี้ยต่อไป gen แบบว่าอัลฟาเลย baby boom baby boom คือแบบอายุ baby คือเด็กใช่ไหมบูมเด็กอายุมากนี่ครับนี่เด็กอายุมากครับผม
วัสดีจ้า
ป้าสมปองเสียงงามเนี่ยบางคนอาจสงสัยว่าทำไมพูดอยู่คนเดียวเนาะเพราะผมเสียงดังอ่ะป้าปองเสียงดังหน่อยป้าปองมีอะไรดีที่บ้านป้าปอง
บ้านป้ามีดีก็คือมีท่านเรียนรู้จ้ากระนมมงคลขนมเจ้าบ้านเจ้าเรือนจ้า แล้วก็อีก เมนูหนึ่งก็คืออาหารตาม
ธาตุเจ้าเรือน
ธาตุเจ้าเรือนจ้า
ใครเกิดเดือนดินไอธาตุดิน
ธาตุดิน
ธาตุน้ำ
จ้า
ธาตุลม
จ้า
ธาตุไฟ
จ้า
ธาตุแตก ไม่มี
ไม่มีจ้า
ไม่มี ไม่มีอยากรู้ว่าแต่ละธาตุเมนูคืออะไรต้องมาหาป้าปอง
ใช่ค่ะ
หรือใครอยากมาจับนมนะ ได้ไหม
มาได้จ้า
อ้าวจับนมได้ทำไมอ่ะ
มาจับนมต้องมาเรียนรู้กับคุณป้าจะถึงจะได้จับนมนะจ๊ะ
อ๋อ นี่ มาคนต่อไปคนต่อไปนี่นะครับคลิปนี้อย่าตัดนะครับนี่มาเลยครับนี่เลย คุณแม่วันเพ็ญ
จ้าสวัสดีค่ะ
วันเพ็ญสีดีแม่มีอะไรดีสีดีมีอะไรดีนอกจากสีมีอะไรครับ
จ้า บ้านทูบ บ้านทูบสีดีเจ็ดสี
ทู สีดีรวมกันดีนะ หมดแล้วเหรอ
นี่ไง
นี่เลยเด็กหญิงเด็กหญิง
ชุมชนตำบลบ้านแหลมเด็กหญิงล้วนจ้า
เอ๊ แนะนำเลย
แนะนำก็มีสาธิต ปัตตะเพียนด้วยผักตบชวาจ้า แล้วก็ลืมถ่ายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลงคลิปด้วยนะจ้า
ผักตบชวามาลอยน้ำ
ว่ามาลอยน้ำไม้เราพึ่งพาได้ทำมาหากิน
เราพึ่งพาทำมาหากิน ผักตบเป็นของท้องถิ่นแล้วทำมาหากินเป็นเงินเป็นทอง ผักตบชวามาแปรรูปผักตบชวามาแปรรูป
เป็นเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อหลวงสอนจ้า
นี่ความยิ่งใหญ่ของบ้านแหลมมีแค่นี้นะมีทั้งลูกเขยลูกสะใภ้นี่ลูกสะใภ้แม่โสภานี่ เขามีเคล็ดลับในการทำขนมเขาเรียกว่าขนมนะขนมอะไรนะ
ข้าวเกรียบลอยน้ำ
เขาเก็บลอยน้ำเขาเป็นมายังไงนะเก็บลอยน้ำเนี่ยมันหายไปนานแล้วนะครับคุณแม่คุณยายดิ้นจีเขาเคยทำไว้ยันจีเนี่ยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานด้วยขนมเขาเก็บลอยน้ำขึ้นมาทีเนี่ยแล้วก็หายไปตอนหลังเนี่ยลูกสะใภ้ ลูกหลานตัวเองไม่ยอมรักษาไว้ลูกสะใภ้เลยรักษาแทนอันนี้มุกนะมุกนะขึ้นมาทีนะ นี่แล้วบ้านนี้ครับบ้านนี้ครับ บ้านพี่พรพรจ้าพร โอ้ขอโทษครับล่มไปหน่อยล่มไปหน่อยแต่คือแบบโหโหโหเจ้าคุณเอ้ย บ้านพี่พรนี่พี่พรนี่ขายอะไรฮะมีอะไร
ขายชาเตยหอมค่ะ
บอกเลย
แล้วก็ชาข้าวคั่ว แล้วก็มีโฮมสเตย์ด้วยนะจ๊ะ มีโอกาสมาพักกันได้จ้า
เอ้ยบ้านชาเตยหอมก็ทำชาด้วยใบเตยอ้าว ได้ชิมแล้วคุณเอ๋ยเอาชามันหอมชื่นใจ แล้วชื่นใจพี่ป้อนก็ปลูกเตยหมักน้ำแม่น้ำสุพรรณบุรีเพราะต้นเตยนี้ธรรมชาติก็กินไม่ได้และที่บ้านพี่พรยังเป็นที่พักโฮมสเตย์ ลังเลเชิญมาพักกันได้น้ำใสไฟสว่างบนหนทางก็ดีเอ้าน้ำใสไฟสว่างบนหนทางก็ดีพี่พรก็เป็นคนดีมีน้ำใจมากมายเอชา เอชา ชาชาชาน้อยแม่ นี่ทุกคนผมจะบอกให้บ้านแหลมเนี้ยจะมาเที่ยวคนเดียวก็ได้นะมาเป็นหมู่คณะก็ได้มาเที่ยววันเดียวก็ได้2 วันก็ได้3 วัน 2 คืนก็ได้อยากรู้ไหมถ้ามา2 วัน 2 คืนนะไอ้2 วัน 1 คืนนี่นะใครดูแลนี่เลยคนดูแลครับไปเลยนี่เลย
ครับ
คุยเลยคุยเลยคุยเลย
ผมดูแลโฮมสเตย์กับโฮมลอดนะฮะชื่อไผ่สพุทธนะครับแล้วก็บ้านสวนเป็นแม่ เรามีทั้งบ้านพักผ่อนเดียวห้องน้ำแยกห้องน้ำรวมแล้วก็มีบ้านพักห้องนอนใหญ่ๆครับนอนได้10 ถึง 20 คนเลย ยินดีต้อนรับทุกคนครับผมขอบคุณครับ
ทุกคนทุกคนทุกคนอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ ชอบไหมชอบไหมชอบไหม ชมแล้วชอบ
จองก่อนเที่ยว
คนเดียว
ก็เที่ยวได้
เฮ้ ทางเพจชื่อชุมเพนบ้านแหลมสุพรรณนะเจ๊ะ บ๊ายบาย ก่อนจากกัน หันมาแหลมสักหน่อย จะคอยหาเวลาพบเจอ ชั่วโมงนี้มีเวลาแสนสั้น อยู่ร่วมกันถึงวันวันปีบ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะ